สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธหลังสงกรานต์เนาะก็ น่าจะชุ่มฉ่ำกันทุกทุกคนนะครับเนาะก็ คลิปนี้ผมก็ทำไว้ ช่วงสงกรานต์นะครับเนาะก็อยากจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับให้ให้เพลิดเพลินนะครับเนาะ ไหนๆก็เล่นน้ำกันเยอะแล้วนะครับมือไม้บางทีเปื่อยเลยนะครับเล็บเล็บที่ทำไว้อาจจะดูถลอกหลุดหมดแล้วนะครับก็มาดูกันว่าเล็บที่สวยงามเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะครับโดยหัวข้อที่ว่า ลักษณะของเล็บมือที่สวยงามนั้นเป็นยังไงนะครับ BeautifulNails นะครับเราไปดูกันนะครับ ช่วงนี้ DRK พาทัวร์ไกลนะครับออกจากใบหน้าเนาะมาที่ลำตัวมือบ้างไม้บ้างนะครับเล็บบ้างนะครับเนาะก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างที่กดได้ให้กับ DRK Channel ด้วยนะครับดูโลโก้สีน้ำตาลทอง เป็นสำคัญเลย ทีนี้มาดู structure ของเล็บที่สำคัญนะครับเนาะที่ผมอยากให้พวกเราได้รู้นะครับหนึ่ง ปลายเล็บนะครับเรียก free edge นะครับจะสั้นจะยาวก็แล้วแต่เพศเนาะอันที่สองคือบริเวณเล็บนะครับ nail plate นะ นะครับอันที่สามที่ต้องรู้จักคือ lunula นะครับคือไอ้ขาวๆตรงโคนเล็บนะครับคือเล็บส่วนที่ งอกใหม่ที่สุดเล็บมันลอกงอกมาจากด้านด้านหลังเนี่ยด้านต้นนิ้วนะครับเนาะออกมาทางปลาย อันนี้ดังนั้นตรงนี้คือส่วนเล็บที่ใหม่ที่สุดนะครับที่ออกมานะครับอันที่สามแล้วอันที่สี่ที่สำคัญคือ cuticle หรือบริเวณ eponychium คือหนังบริเวณนี้ บริเวณรอยต่อระหว่างผิวหนังกับเล็บนะครับมันจะมีหนังบางๆเคลือบอยู่ เป็นบริเวณหนังที่เราเวลาไปไปร้านทำเล็บไปหาช่างทำเล็บเนี่ยโดนขูดออกประจำเลยนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากให้ขูดออกนะครับแพทย์ไม่อยากให้ขูดออกเพราะตรงนี้มันคือเขื่อน กั้นน้ำนะครับไม่ให้ตัวน้ำหรือสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันเข้าไปขังนะครับนะครับทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อได้นะครับงั้นไปแล้วเล็บเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยพยายามเก็บบริเวณนี้ให้มากที่สุดนะครับ eponychium หรือ cuticle นะครับเป็นเขื่อนกันน้ำกันสิ่งสกปรกได้เป็นอย่างดีนะครับอย่าพยายามมาออกนะครับ ปลายเล็บเนาะ nail plate นะครับ lunula นะครับแล้วก็ eponychium นะครับที่เราจะต้องรู้จัก ด้านข้างนี่คืออย่างเงี้ยนะครับเนาะ นี่ปลายเล็บเนาะ เล็บที่สร้างใหม่อยู่ตรงนี้นะครับเรียก nail root หรือ nail matrix อยู่ตรงนี้นะครับสร้างแล้วก็ดัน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 ออกมาด้านหน้า รอยต่อตรงนี้นะครับเรียก cuticle หรือ eponychium เล็บใหม่ๆเป็นขาวๆ lunula เว็บ lunula ดีก็แปลว่าพระจันทร์ดวงเล็กๆนะครับเนาะมันก็อยู่ตรงนี้รอยต่อนี้เล็บก็ดันไปออกตรงปลายกลายเป็นปลายเล็บเป็นขี้เล็บไอเป็นเล็บที่เราจะต้องตัดในเวลาต่อมา Beautiful เนี่ยเป็นไงบ้างมาดูลักษณะนะครับ นะครับเอามาดูมือตัวเองกันเนาะ ว่ามือเรามีเล็บที่สวยจะต้องมีหน้าตายังไงนะครับข้อแรกเลย เล็บจะต้องแข็งไม่เปราะนะครับเนาะแล้วก็ดูสวยงามใสเงานะครับแล้วก็มีสีชมพูอ่อนๆโอเคไหมครับ เล็บที่สวยงามธรรมชาติเนาะ ขาวๆคือ lunula นะครับเนาะ ตรงโคนเล็บ อ่ะไปอย่างเร็วเนาะอันที่สองเล็บที่สวยงามจะต้องมีความโค้งนะครับ โค้งทั้งด้านซ้ายขวาโค้งทั้งด้านหน้าหลัง ซ้ายขวานะครับดูอันนี้ ซ้ายขวาโค้งเนี่ย ความโค้งจะต้องมากกว่าความโค้งหน้าหลังหน้าหลังคือดูแนวนี้ ผมให้ดูนะครับเล็บมันจะโค้งเห็นไหมฮะ จากหลังไปหน้ามันจะโค้งแต่ว่าไม่มากถ้าโค้งมากมันยังเหมือน เล็บนกนะมันเหมือนกรงนะครับมันน่ากลัวนะครับมันความโค้งมีแต่ไม่ควรจะมากกว่าความโค้งในแนวซ้ายขวานะครับเนาะถึงจะเป็นเล็บที่สวยงาม อันถัดไปนะครับ ความกว้างของเล็บฝรั่งมันดูละเอียดมากเลยนะครับเนาะ ดูซิว่าอันไหนกว้างกว่ากัน นิ้วโป้งกว้างสุดนะครับจากซ้ายไปขวาลองลงมาให้เดาระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางอันไหนใหญ่กว่า นิ้วกลางนะครับ โป้งกลางชี้นางก้อยความกว้างจากใหญ่ไปเล็กตามลำดับโป้งกลางชี้นางก้อยนะครับความสวยงามคือประมาณนี้เวลาเราไปติดเล็บ ปลอมนะครับหรือทำอะคริลิกครอบเนี่ยนิ้วชี้จะต้องเล็กกว่านิ้วกลางนิดนึงเพื่อให้ความเป็นธรรมชาตินะครับ อะไรอีกนะครับเล็บที่สวยงามความยาวของเล็บนะครับไม่นับไม่นับเล็บขาวๆนี้เนาะ ข้อสุดท้ายจนถึงปลายนิ้วนะครับ เล็บจะต้องประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยความยาวของเล็บจะต้องประมาณครึ่งหนึ่งของจากข้อสุดท้ายมาที่ปลายนิ้วนะครับเนาะ มีอะไรอีกนะครับ ในคนปกตินะครับควรจะมี white lunula นะครับเห็นที่นิ้วโป้งประจำอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้ lunula คือเล็บที่งอกใหม่นะครับจะต้องให้เห็นบริเวณนี้ ถามว่ามีโรคอะไรที่มันความผิดปกติอะไรที่มันไม่มี lunula ด้านนี้นะครับก็คืออะไรก็ตามที่เล็บไม่ค่อยเจริญเติบโตเช่นพวกขาดสารอาหารนะครับเป็นโรคโลหิตจางนะครับทำให้ร่างกายสร้างผมหรือแม้กระทั่งเล็บได้ไม่ค่อยดีพวกนี้ก็จะไม่ค่อยมี เล็บก็จะดูผิดปกตินะครับ อะไรอีกนะครับผู้ชายผู้หญิงก็จะต่างกันหน่อยนึงนะครับผู้ชายเนี่ย เล็บจะทรงออกสั้น หมายถึงว่ามันจะความยาวจะสั้นกว่าและป้อมๆกว่าเป็นสี่เหลี่ยมมาก สี่เหลี่ยมจัตุรัสมากกว่าของคุณผู้หญิง ของผู้หญิงเนี่ยจะดูยาวและ slender กว่า งั้นมือผู้ชายนะครับเล็บมันควรจะสั้นแล้วก็ดูเป็น square สี่เหลี่ยมจัตุรัสมากกว่าคุณผู้หญิงนะครับมือก็จะดูแข็งแรงเหมือนผู้ชายมือผู้หญิงก็จะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเรียวแล้วก็ slender กว่านั่นเอง โอเค ก็ไปให้ดูให้ดูเคสนะครับมือที่สวยงามว่ามันมีผลต่อ beauty ยังไง ผมเลยว่าผมบอกเลยนะครับว่าเล็บที่สวยเนี่ยเป็นเสน่ห์อย่างอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคุณผู้หญิง นิ้วมือสวยแล้วมือสวยแล้วนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อเมื่อวันพุธนะครับเนาะที่แล้วนะครับเนาะการมีเล็บที่สวยงามก็จะเป็นอะไรที่ attractive มากๆเลยนะครับร้านทำเล็บสปาเล็บนะครับจึงเกิดขึ้นเต็มเมืองเลยนะครับเนาะ สวยไหม สวยงาม ที่สำคัญคือไม่ใช่มืออย่างเดียวนะครับเท้า นะครับเล็บเท้าก็ต้องสวยงามส้นเท้าก็ต้องสวยงาม เขาบอกดูผู้หญิงเนี่ยอย่าดูที่หน้านะครับเคล็ดลับที่ผมชอบดูมากๆคือเวลาดูผู้หญิงสวยปั๊บเนี่ยผมดูเท้าเลยนะครับถ้าเท้าไม่สวยเนี่ย บอกได้เลยว่าอย่างอื่นรกหมด ดูแลตัวเองไม่ค่อยดีนะครับงั้นเวลาดูแลตัวเองให้ดีเนี่ยดูให้ดูหัวจดเท้าเลยนะครับเนาะส้นเท้าด้วยเล็บเท้าด้วยนะครับ เกิดเป็นผู้หญิงนี่ก็ลำบากเนาะโดนมองตั้งแต่หัวจดเท้าเลยเนาะ แต่ก็เป็นอะไรที่สุขภาพที่ดีนะครับมันก็เริ่มอย่างนี้แหละครับดูแลตัวเองอย่างละเอียดนะครับตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะครับเล็บเล็บก็ต้องเอาด้วยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังเรื่องอาหารเสริมแล้วกันเนาะที่เกี่ยวกับการบำรุงเล็บเนาะให้มันมีเล็บสวยมันต้องกินอะไรมั่ง ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจะมาทำให้ช่วง สักประมาณเดือนพฤษภาแล้วกันนะครับเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก่อนแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK นะครับคอลลาเจนเปปไทด์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับหนึ่งช้อนต่อวันบำรุงผิวที่ดีมากๆเลยนะครับ สองถึงสาม ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ